วันนี้เป็นการประชุมคณะอำนวยการครั้งที่สองทับสองห้าหกเจ็ดนะครับ
ที่มาเอ่อเรียกประชุม ขออนุญาตเชิญทุกท่านประชุมอีกครั้งนะคะ เพราะว่าจริงแล้วก็มีมีแพลนที่เคยคุยกันไว้ว่าอยากจะให้สามารถแก้ปัญหาระยะยาวได้จริงๆนะคะ อย่างตามที่เราดูในเรื่องของข้อมูลที่ถูกศึกษามาในหลายๆที่ก็ทราบว่าอย่างเช่นน้ำท่วมหรือว่าปัญหาของโคลนถล่มดินโคลนถล่มเนี่ยนะคะที่เกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงรายเนี่ยปีหน้าหรือปีต่อไปก็เหมือนกับว่าจะยังมีปัญหาเหล่านี้อยู่นะคะ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่รู้สึกร้อนใจที่สุดนะคะว่าเราจะทำยังไงได้บ้างที่โอเคเราอาจจะไม่สามารถหยุดมันได้เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแต่วิธีรับมือที่ดีขึ้นเราจะทำยังไงได้บ้าง หรือว่าจะทำให้ปัญหาเนี่ยจบเร็วขึ้น คือแนวแนวคิดแนวทางต่างๆเนี่ยค่ะก็อยากจะให้มามาร่วมมือกันในการที่จะศึกษาตรงนี้อย่างจริงจัง ก็อย่างชัดเจนเลยว่าเรามีเวลาหนึ่งปีนะคะที่ปัญหาแบบเดิมก็จะมาถึงในปีหน้านะคะ แต่ที่สำคัญค่ะในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนนะคะ ทั้งราชการจิตอาสามูลนิธิต่างๆ ที่ร่วมกันแก้ไขปัญหาในพื้นที่นะคะ แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณท่านรองนายกรัฐมนตรีนะคะรัฐมนตรีว่าการรัฐมนตรีช่วยว่าการที่ลงพื้นที่อย่างใกล้ชิดนะคะ แล้วก็มีทั้งรัฐมนตรีช่วยของมหาดไทยด้วยของกลาโหมด้วยที่ลงไปอยู่ในพื้นที่ทราบว่าตอนนี้ก็สลับกันนะคะ ก็มีท่านอยู่ในอยู่ในจอด้วยนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆที่สแตนบายให้พี่น้องประชาชนนะคะ อันนี้ก็มั่นใจว่าเป็นความอุ่นใจ แล้วก็มีหลายๆปัญหาที่ท่านรัฐมนตรีที่อยู่หน้างานก็สามารถแก้ปัญหาได้ทันท่วงทีนะคะ แล้วก็ปัจจุบันนี้นะคะก็สถานการณ์คลี่คลายไปเยอะแล้วนะคะ เมื่อว่าเมื่อเช้าที่ประชุมในเรื่องของคอรมอกันก็คิดว่าพยายามจะทำให้ปัญหาต่างๆเหล่านี้เนี่ยเสร็จภายในรู้สึกว่าจะเป็นก่อนก่อนตุลาก่อนก่อนพฤศจิกายนนะคะ ก็คือปลายปลายตุลานี้ก็น่าจะจบนะคะ ปัญหาที่ต้องรอรับในปีหน้าต่อไปค่ะ อันนี้ก็ขออนุญาตเชิญ
ประชุมครั้งที่หนึ่งทับสองห้าหกเจ็ดฝ่ายเลขาได้ได้ทำการปรับปรุงแก้ไขเรียบร้อยแล้ว จะขออนุญาตรับ
ค่ะ
การบริหารจัดการน้ำในระยะยาว ก็จะไปพิจารณาในวาระ ห้าจุดสาม ในกรอบของโครงสร้างคณะทำงาน